อย่างล่าสุดเนี่ยไอ้ที่ปิดคอมเมนต์ไอ้เพลงประเทศกูมีอ่ะก็มีแบบพวกที่ออกมาด่าว่าทำไมต้องเซ็นเซอร์ความคิดเห็นอะไรอะไรประมาณนี้แบบคือเราออกมาพูดถึงเสรีภาพแต่แบบเสือกมาปิดคอมเมนต์ซะเองอะไรเงี้ยแต่คนพูดอยู่ต่างประเทศนะนึกออกปะคือคนพูดลี้ภัยอยู่อ่ะคือมึงไม่รู้เหรอว่ามันไม่มีอ่ะ ช่วงปลายปี 60 เนี่ยผมมีไอเดียว่าอยากลองเอาเพลงนี้กลับมาทำ
พวกคุณแม่งรู้เว้ย ว่าประเทศเฮียนี่แม่งมีอะไร
เราอยากให้มีความสนใจในการเมืองมากขึ้นแต่จริงๆเราก็ต้องการสื่อสารกับทุกคนแหละที่แบบเบื่อการเมืองรู้สึกว่าการเมืองมันไกลตัวสกปรก4 ปีมันผ่านมาแล้วมันแบบทุกอย่างมันเงียบหมดอะจนเรากำลังโดนรัฐกลืนทุกอย่างไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยอยากให้ออกมาตั้งคำถามกันกับภาครัฐมากขึ้นนะครับ
ประกาศคณะรักษาความสงบแห่ง
คือจริงๆแล้วมันควรจะมีความเข้าใจและเปิดกว้างมากขึ้นใช่ไหมแต่พอดีเราอยู่ภายใต้รัฐบาลทหารอยู่อ่ะมันโดนฟรีซไว้คนไทยถูกปิด <laughs> ปากถูกปิดหูปิดตามีเรื่องอยากจะพูดตั้งเยอะแยะก็พูดกันไม่ได้เพราะฉะนั้นสภาวะอึดอัดที่เป็นอยู่ตอนนี้ มันอย่าว่าแต่ศิลปินเลยประชาชนคนทั่วไปก็รู้สึก
คนเก่งเยี่ยม
พี่เล่นละครตอนที่อยู่มหาลัย อย่างงานของเราทั้งสองชิ้นน่ะมันพูดเรื่องที่มันใกล้ตัว ตอนบางละเมิดเนี่ยเรารู้สึกว่าโดยเคสเราจะไม่ได้รู้จักเกี่ยวข้องอะไร แต่เรารู้สึกว่ามันอาจจะเป็นเราหรือคนใกล้ตัวเราที่โดนก็ได้ ใครจะไปคิดว่าวันหนึ่งอยู่ดีๆจะมีเจ้าหน้าที่ทหารขอให้เราทำจดหมาย ขออนุญาตจัดแสดงละคร คือมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเรื่องนี้มันคืออยู่นอกเหนือความคาดหมาย ตอนนั้นอ่ะมันเพิ่งรัฐประหารใหม่ๆ คือหมาดๆเลย แล้วทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันอ่อนไหวในสายตาของเจ้าหน้าที่ทหารหมด แม้กระทั่งละครโรงเล็กก็สามารถเป็นภัยต่อความมั่นคงได้ งั้นเราก็เล่าอีกแบบ เราก็โชว์ process ไปเลยว่าแบบเนี่ยเราโดนเซ็นเซอร์ แบให้คนดูเผชิญหน้าไปพร้อมกับเราอ่ะ ก็เล่าให้เขาฟังแต่ซีนแรกเลยว่าแบบเราตัดซีนแรกออกนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ทหารเข้ามา เราก็จำลองสถานการณ์ให้คนดูเห็นว่าเรากับคนดูอะอยู่ใน situation เดียวกัน แล้วมันก็ยิ่งตอกย้ำลงไปอีกให้ message เราอะสมบูรณ์ในตัวของมันเองอะเพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ทหารเขานั่งอยู่ในโชว์เราด้วย เขาก็อัดวิดีโอไปด้วย ในขณะที่เราพูดอะเขาก็อยู่
คือเราไม่ได้ออกมาพูดเพราะว่าสังคมมันไม่ดีแต่เราออกมาพูดเพราะว่าเราอยากพูดอะ เราไม่ได้แบบไปตัดสินว่าสังคมมันไม่ดีอะมันเป็นสิ่งที่มันควรพูดอะเราควรมีสิทธิ์มีเสียงในการวิพากษ์ในทุกสิ่งจริงๆผมเคยพูดไปบางส่วนแล้วก็รู้สึกเบื่อก็มีนะจนกลับมาทำประเทศกูมีนี่แหละมันเหมือนกับว่า เราอยากมาพูดอีกทีนึง ซึ่งถ้าถามว่ามีอะไรที่แบบยังไม่ได้พูดไหมผมว่ามันก็มีการเมืองมันก็ไม่นิ่งอ่ะนึกออกปะคือมันก็จะมีเรื่องให้พูดเสมออ่ะ
บางละเมิดบนเพดานจะมีมีดโกนที่ห้อยลงมาในระดับความสูงต่ำที่ไม่เท่ากันมีดโกนจริงๆอะเนาะห้อยแบบเต็มเพดานเลยคือบางคนก็มีดโกนเขาอาจจะอยู่ประมาณนี้ของเขาแต่บางคนก็อาจจะถ้ายืดมือ ขึ้นไปแล้วถึงจะแบบไปแตะโดน 4-5 ปีที่ผ่านมาเพดานเนี้ยมันยังอยู่ตรงเนี้ยไม่ไปไหนเลยมันไม่มีการขยับขึ้นไปตอนนี้ทุกคนคือแบบยกมือขึ้นไปแล้วก็จะโดนมีดโกนบาดทุกคนเลยพื้นที่ของงานศิลปะเนี่ยมันไม่ควรถูกแทรกแซงจากภาครัฐพอมันถูกแทรกแซงมาอย่างเงี้ยเราก็ช็อกมากนะเรารู้สึกว่านี่มันเป็นพื้นที่สุดท้ายแล้วอะ พื้นที่ทางศิลปะที่มันควรจะเป็นแบบไม่ควรถูกแทรกแซงแต่มันกลับถูกแทรกแซงแปลว่ามันน่าจะมีปัญหามากแล้วแหละในสังคม
มันก็มีทั้งสองอย่างนะคนที่คิดว่าศิลปะไม่ควรยุ่งกับการเมืองหรือว่า ควรพูดถึงการเมืองอะไรเงี้ยจริงๆผมว่ามันไปด้วยกันได้นะคือมันก็ไม่จำเป็นว่าทุกคนต้องพูดการเมืองอะ แล้วมันก็ไม่จำเป็นว่าทุกคนต้อง ไม่พูดการเมืองคือบางทีการเมืองมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องในสภาอะไรเงี้ยแค่บ่นว่ารถติดมันก็การเมืองแล้วอะ
มันเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ควรจะมีเสรีภาพมากๆไม่อย่างนั้นเราไม่รู้ว่าเราจะทำศิลปะไปเพื่ออะไรถ้าเกิดว่าเราต้องทำศิลปะไปแล้วเราต้องกลัวซีนนี้แบบจะผ่านไหมนะเขียนบทแบบพูดแบบนี้แบบมันจะแบบเดี๋ยวโดนเซ็นเซอร์ไหมคือคนที่ทำงานมี message ของเราแบบนี้ส่งออกไป แล้วเราก็คิดว่าคนดูของเราอ่ะเขาจะดูงานแล้วเขาจะเลือกได้เองว่าเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็เป็นสิทธิ์ของเขาโดยตัวงานศิลปะเราก็เชื่อว่ามันควรจะเปิดบทสนทนาอยู่แล้ว
สิ่งหนึ่งที่เราตั้งเป้าไว้ว่าถ้าเพลงมันปล่อยแล้วอะมันทำอะไรกับ คนที่รับสารเราอะอย่างมากสุดเนี่ยแค่ออกมา วิพากษ์วิจารณ์การเมืองกันผมว่าก็คือดีแล้วอะคือต่อให้ด่าเพลงเราเองด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
เราต้องรู้ position ตัวเองว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ซึ่งแน่นอนศิลปินทุกคนต้องชัดเจนตั้งแต่ตอนทำอย่างเช่นพี่ทำ Insects in the Backyard พี่บอกเลยว่าหนังที่เรื่องนี้ต้องฉอ20 แปลว่าพี่ทำความรุนแรงหรือภาพในหนังเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่บรรลุนิติภาวะแล้ว คือบางคนเนี่ยต้องการเสรีภาพในการทำงานเต็มที่ แต่คุณต้องรับผิดชอบกับสังคมด้วย ไม่ใช่เราจะเอาแต่ใจตัวเองมองว่ากูเป็นสิทธิของกูเสรีภาพของกูเฮ้ยมึงต้องมองคนอื่นในสังคมด้วยแปลว่าศิลปินน่ะก็ต้องเคารพตัวเองแล้วก็เคารพตัวอื่นคนอื่นให้เหมือนเคารพตัวเองเพราะฉะนั้นเสรีภาพถึงจะอยู่ร่วมกันได้อย่างความเข้าใจอ่ะ
Come on สวัสดีไทยแลนด์ 4.0
บริบทสังคมไทยตอนนี้ดูเหรอฮะตอนนี้พี่รู้สึกว่าเหมือนเป็นแบบเป็น นางเอกพระเอกในเรื่องที่ Quiet Place เราไม่สามารถส่งเสียงกันได้อะต้องอยู่เงียบๆเพราะถ้าส่งเสียงแล้วเดี๋ยว เอเลี่ยนจะมากิน ก็ต้องแบบค่อยๆเอาตัวรอดไปเรื่อยๆคำๆแต่ว่าสักวันหนึ่งเราก็ต้องเอาชนะเอเลี่ยนให้ได้ฮะ
ตอนนี้คือมันไม่ใช่แค่เฉพาะในวงการแบบ performance นะวงการหนังเองก็ตามอะไรเงี้ยค่ะทุกคนน่ะรู้สึกมีอะไรอยากจะ express เยอะมากและทุกคนก็ทำในแบบที่ตัวเองพอจะทำได้แต่มันนึกออกไหมว่ามันเหมือนแบบเราจะเดินไปซ้ายมันก็ไม่สุดขวาก็ไม่สุดแม้ว่าเราจะช่วยกันขนาดนี้แล้วก็ตามอะเพราะว่ามัน สถานการณ์มันไม่ปกติอะมันจะทำอะไรได้อะคือนึกออกไหม มันต้องย้อนกลับไปอะว่า ทำไมเรามาอยู่จุดนี้กันได้ยังไง เราควรที่จะแบบทบทวนตรงนี้มากกว่าแล้วก็พยายามไม่ให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีกประชาธิปไตยในบ้านเรามันเหมือนมันวนลูปเป็นลูปเป็นลูปเป็นลูปอยู่ในลูปแบบฝันร้ายแล้วก็ไม่รู้เมื่อไหร่ว่าจะตื่นขึ้นมาสักที มันให้ความรู้สึกอย่างนั้นเลยอ่ะมันเสียหายทั้ง ทางเศรษฐกิจ สังคม จิตใจ ทุกอย่างเลยอ่ะ